สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์สูตรหวยแม่นๆนะครับ วันนี้มาพบมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่1กันยานะครับ1 กันยา 65ผมมาเจอพี่น้อง วันนี้พี่น้องครับตามสัญญาครับ เมื่อวาน ผมลง2ตัวมา1ตัวไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะลงวิ่ง ตัวเดียวครับวิ่งบนตัวเดียวเอาไปชน วิ่ง2ตัวมา1ตัวเมื่อวานนะครับเราก็จะได้เลขคู่ชุดอยู่แค่2หาง เอ้ย4หางดิพี่น้องครับไปกับ4หาง โอเคนะครับพี่น้องครับ มาครับก่อนจะเข้ารายการฟังคำเตือนพี่น้องครับอ่ะกาแฟเช้ากันก่อนครับ กาแฟเช้าครับ อากาศที่จังหวัดยโสครับลุงทัศน์ผมอยู่จังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องครับฝนตกครับช่วงนี้2วันฝนตกตลอดครับอากาศเย็นดีมากครับ กาแฟร้อนๆนี้เข้ากันมากพี่น้องครับ สดชื่นมากขอบอกเลยครับหนาวๆใส่กาแฟร้อนๆมา ชิมด้วยกันพี่น้องครับ สดชื่นมากพี่น้องครับ มาพี่น้องครับสำหรับสูตรนี้ทำยังไงได้ยังไงสำหรับใครที่อยากจะ เอาไปคิดไปคำนวณนะครับพี่น้องครับเตรียมปากกา สมุดไว้เขียนได้เลยครับ จะได้เลขวิ่งตัวเดียวต่อไปนี้นะครับมาครับ ความเป็นมาทำยังไงได้อะไรงวดนี้ฟังคำเตือนแล้วรับชมพร้อมกันเลยครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้นะครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับผมขอย้ำว่าเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิด กฎหมายทุกกรณีครับ ด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์สูตรหวยแม่นๆมาพี่น้องครับทีนี้ มาเริ่มกันเลยพี่น้องพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกัน ผมจะคำนวณจาก1กรกฎาคมเลยนะครับใกล้ๆเลยพี่น้องครับรู้ดำรู้แดงไปเลยสูตรนี้ ก่อนจะรับชมขอฝากหน่อยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ลุงทัศน์ด้วยครับ แชร์ได้ยิ่งดีครับ โอเคครับมาทีนี้เรามาดูตัวสูตรกันครับ วิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับผมให้เอา1ลบหลัก10บน เอา1ลบหลัก10บน เหลืออะไรเราได้วิ่งตัวนั้นครับอย่างงวดนี้ครับ1กรกฎาคม981417หลัก10คืออะไรครับหลัก10คือ1 เอา1มาลบ1เหลืออะไรครับ1ลบ1เหลือ0ครับ0อันนี้จะเป็นวิ่งนะครับได้เราก็จะวิ่ง0ผลออก นี่คือผลเราคำนวณจาก1กรกฎานะพี่น้องครับ จากงวดวันที่1กรกฎาคมก็จะมาใช้16กรกฎานะครับ เราได้วิ่ง0และเอา0ตัวนี้มาวิ่งในงวดวันที่16นะครับมาดูครับ16มันออกอะไรจะมี0ให้เห็นไหม16กรกฎาคมพี่น้องครับรางวัลที่1นะ620405 620405ให้วิ่ง0ออก405 405 405วิ่ง0ตัวนี้ครับถูก0ตัวนี้ ถูกวิ่ง0ครับ โอเคนะครับถูกพี่น้องครับมาทีนี้เราครับเราจะมาคำนวณงวดวันที่16กรกฎาคมมาใช้1สิงหานะ งวดนี้10เป็นอะไรครับหลัก10บน เอาหลัก10บนนะครับพี่น้องครับลบด้วย1ทุกเที่ยวนะ0ลบ1ไม่ได้นะครับต้องเป็น10อย่างเดียว มาเป็น10ลบ1เหลืออะไรครับ10ลบ1เหลือ9งวดนี้สูตรของเราได้9พี่น้องครับ10ลบ1เหลือ9เราก็จะได้วิ่ง9พี่น้องครับ ได้วิ่ง9เราคำนวณจาก16กรกฎาคมมาใช้1สิงหา และ1สิงหามันออกอะไรพี่น้องครับ1สิงหาออก4 3 6 5 9 4 5 9 4วิ่ง9ครับถูกตัวไหนครับถูก9ตัวนี้ ถูก9โอเคนะครับได้วิ่ง9ถูก9และต่อไปก็จะเป็นการคำนวณจาก1สิงหาไปใช้16สิงหานะพี่น้องนะ ทำยังไงครับ ให้เอา1ลบ10บน1ลบ9เอา1ไปลบ9เท่ากับเหลืออะไรครับ8พี่น้องครับ เหลือ8งวดนี้และเราจะเอา8ตัวนี้ ไปวิ่งในงวดวันที่16สิงหาพี่น้องครับ เพราะเราคำนวณมาจาก1สิงหานะ เราก็จะเอา8ตัวนี้ไปวิ่งในงวดวันที่16สิงหา มาครับพี่น้องครับเรามาดูครับ16สิงหาจะมี8ให้เห็นไหม16สิงหา3 3 3 1 5 8 3ผลพี่น้องครับผล583นะออก583 583เราได้วิ่ง8พี่น้องครับ ก็จะถูก8เป็นยังไงบ้างครับ3งวดสถิติ เอาใกล้ๆนี้แหละพี่น้องครับ พี่น้องเห็นไหมถ้ามันมาหลักไหนพี่น้องครับมันมาที่หลัก10ครับ มันไม่ไปหลักอื่นเลย มันอยู่แค่หลัก10ตัวนี้ มาทีนี้ ก็จะมาถึงงวดปัจจุบันพี่น้องครับงวดปัจจุบัน ผมจะพาพี่น้องคำนวณจากงวดวันที่16สิงหาไปใช้1กันยานะครับมาเลยครับลบเลยครับ เอา1ลบ10บน1ลบ8เหลือ7นี่คือ7ถ้า7มันมามันจะมาหลัก10ได้อีกไหมพี่น้องครับเพราะถ้าตามไทม์ไลน์ของมันนะครับ มันจะมาเฉพาะหลัก10พี่น้องครับขอเบรกกาแฟหน่อยหนึ่งครับ ถ้ามันมาเฉพาะหลัก10พี่น้องครับ ผมจะวางให้หลัก10พี่น้องพี่น้องจะว่ายังไงครับ ผมวางหลัก10นะครับ ถ้า7มาผมวางที่หลัก10ถ้าใครไม่ชอบก็ไปกลับเอานะครับ มันอาจจะมาหรือไม่มาก็ได้นะครับเพราะสูตรมันมาแบบนี้ผมก็ตาม สูตรครับนำเสนอตามสูตรถ้า7มาอยู่ในหลัก10ได้7อะไรครับ ต่อไปเป็นเลข2ตัวนะครับ มันอาจจะมาหลักร้อยก็ได้นะครับหรือหลัก10หรือหลักหน่วยนะครับ7มาถ้ามันอยู่ในหลัก10อย่างที่เราคาดการจะได้70 71 72 73 74 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 รูดในหลัก10จะได้อยู่10ชุด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันละว่ามันจะไปอยู่ไหนพี่น้องครับแต่ถ้าตามสถิติมันมาเฉพาะหลัก10อย่างเดียว ถ้าหลัก10ผมชอบตัวนี้พี่น้องครับ ผมชอบ75 76ถ้า7มาผมชอบ7นี้ พี่น้องครับผมมีเลขประจำวันให้ดูครับ ผมมีเลขประจำวันให้ดูพี่น้องครับ เลขประจำวันงวดนี้ออกวันพฤหัสนะครับพี่น้องครับ ถ้าเลขวันพฤหัสของผมมีอะไรครับผมจะเขียนเลขวันพฤหัสให้ดูนะครับ เลขกำลังวันนะครับวัน พฤหัส ก็จะมี5มี2มี9มี6มี3มี0 5 2 9 6 3 0 7นี่ครับเลขกำลังวัน พฤหัสครับ แล้วทีนี้ความสำคัญมันจะอยู่ตรงนี้พี่น้องครับ ในเลขวันพฤหัสมันจะมีกำลังแรงอยู่ครับ กำลังวันพฤหัสพี่น้องครับ มีกำลังแรงมากคือ9ครับวันนี้กำลังของ9นี้แรงมากแต่ไม่รู้ว่าบนหรือล่างนะพี่น้องนะ ไม่รู้ว่าบนหรือล่างและตัวที่รองลงมาคือ5กับ0 5กับ0 9จะมีให้เห็นไหมครับไม่บนหรือล่างพี่น้องครับ สามารถไปบนไปล่างนะครับขอให้มันออกอยู่ในวันนี้ มาครับตัวที่เด่นก็79ก็มาชนตัวนี้แหละ79 75 76ตัวหนึ่ง72ครับ ที่ผมชอบนะ72 73 2กับ3นี้ผมว่ามีให้เห็นแน่พี่น้องครับผมคิดว่ามีให้เห็นแน่ๆ2กับ3นะ แล้วทีนี้ผมจะจับ3ตัวไปนะครับทีนี้พี่น้องครับ ผมจะให้แบบนี้ครับเลข3ตัวบนนะครับ ผมจะให้2 7 9 2 7 9แล้วก็6 7 5 7 5ตัวนี้ครับ79ตัวนี้
โอ้ยบอกเลยนี่แม่มัน
แล้วก็ตัวหนึ่งผมขอแถมอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับ75ไปแล้วเหลือ7อะไรครับเหลือ7เหลือ73 6 7 3โอเคพี่น้องครับ ในนี้เด่นสุดคือตัวนี้ครับ279
เออ
อ่ะ ชอบชุดนี้ถ้าใครชอบเหมือนผมค่อยนำไปใช้พี่น้องครับ แล้วทีนี้พี่น้องครับผมจะเอาไปชนวิ่ง2ตัวมา1ตัวก่อนหน้านี้นะ ที่เมื่อวานผมลง2ตัวมา1ตัวไปก็คือสูตรนี้ วิ่งบน2ตัวมา1ตัว ถ้าเราเริ่มจากงวดวันที่1กรกฎาคมครับ สูตรนี้ได้1กับ0มาตรงกันได้วิ่ง0และงวดวันที่16กรกฎาคมสูตรนี้ได้5กับ4อันนี้ได้9จะได้แค่95 59 94 49ออก94ครับ และงวดนี้พี่น้องครับ งวดนี้ได้8กับ7มาตรงกันที่8และงวดนี้พี่น้องครับ ได้7กับ4กับ3มี74 73ไหม74 73ตัวนี้ไปด้วยอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับเมื่อมาชนสูตรนี้จะได้74กับ73จะต้องไปกลับนะครับ แต่สูตรนี้มันมาในหลัก10แต่แนะนำให้กลับตัวด้วย4กับ3นี้อาจจะมาอยู่ในหลักร้อยหรือหลักหน่วยได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทางที่ดี โต๊ด2ตัวคือ7 4ผม x ให้นะครับโต๊ดนะครับ ผมจะเขียนไว้ตรงนี้ โต๊ด7 3 x 7 4 x ค่าของ x พี่น้องไปหามาใส่ก็แล้วกันนะ ค่าของ x พี่น้องชอบตัวไหนก็หยิบมาใส่ครับ นี่คือวิ่งบน2ตัวมา1ตัวที่ผมลงก่อนหน้านี้ มาพี่น้องครับสูตรนี้คงจะเดินทางมาถึงแค่นี้เลยครับก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์สูตรหวยแม่นๆขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคน งวดนี้ขอให้3ตัวแตก2ตัวตรงๆจงถูก ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมาวันนี้ขอให้โชคดีขอให้ปังขอให้ดังทั้งช่องครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ